ที่เดียวจบนะครับ เราจะจับเวลาเริ่มจากช่อมะพร้าวนะครับใช้เวลาสองนาทีขูดได้แต่ไหลขูดเอาขูดเอานะครับ นะครับเริ่มจากช่อ หมดเวลาครับหมดเวลา อ่าครับเราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ช่อเลยนะครับสองนาที นะครับแล้วก็วิ่งช่อเสร็จก็วิ่งเอามาให้เทเทขูดนะครับ ใช้เวลาสองนาทีนะครับขูดได้แต่ไหลเอาแต่นั้นเมื่อหมดเมื่อเส้นวิมัดนะครับ เราจะชั่งกิโลกันนะครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับไอ้ต้องชองนะครับไอ้ต้องชอง กองเชียร์ด้านข้างเอานี้นะครับ
กองเชียร์ขอความกรุณานะคะไปอยู่ริมสนามให้หมดเลยนะคะ
ครับเวลาเดี๋ยวลงนี้โอเค นะครับปอเป่านกหวีดก็จับเวลาสองนาทีนะครับ
ขอความกรุณานะคะอยู่ริมสนามให้หมดเดี๋ยวนักกีฬาจะวิ่งชนนะคะ
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
เอาเร็ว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 
เสียงนกหวีดนะครับเสียงนกหวีด รีลาแต่ละคนไม่เบาเลย
แสงสีไฟ แสงสีไฟ
เรียบแล้วเรียบแล้ว เรียบแล้ว เร็ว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  ไหลโต้ไหลโต้
แล้วก็ดีดิน นุ่มๆก็ดีดินมาเที่ยวอ่านกินหมอลำ
แรงโต้แรงโต้
กินสาวสำน้อยอ่านกินสาวสำน้อย
เร็วเร็วเร็ว
หัวงูจนน้ำลายย้อยเลยเที่ยวหัวงู แฟนใครแล้วมาดูสิ แฟนใครแล้วมาดูสิ
เร็ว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 
หัวงู หัวพญานาค
เร็ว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 
ไป
สามสิบวิสามสิบวิ สามสิบวิ เหลืออีกสิบวิ ไปยักนาทีแล้ว โจ โจโจโจ โจ โจ หยุดเลยครับหยุดเลยไม่ต้องจับเล่นแล้วตั้งมะพร้าวเลยที่เหลือเป็นหน้าที่ของกรรมการกรรมการ โอเคครับกองเชียร์ถอยเลยครับถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลย เดี๋ยวจะได้รู้ ใครอย่าใส่ก้อนหินเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวเราจะพาไปช้างง่ายครับ มองเรื่อง โอเค ห้า เอาแต่ละสีถือไปเลยครับแต่ละสีถือไปเลย อ่าฮะ ใช่เดี๋ยวไม่เคยพูดครับฐานวันลับตอบแหกๆเลย
สีชมพูส่งตัวแทนมาถือค่ะ เอาสีชมพูของฝ่ายบริหารหนึ่ง ไปเลยไปช่างเลย ไปเลยไปช่างเลยนะคะ
คนที่แม่จ้าไหนหนูเป็นพวง
ไม่โดนเลยลูก